สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะปอก็อยู่กันในเกม จี ที เอ เช่นเคยนะคะ แล้วก็อยู่กันที่เมือง Familie นะคะ มาดูว่าหนึ่งวันของน้องเชอรี่เนี่ย จะเจอกับอะไรบ้างนะคะ ก็ไปรับชมกันเลยค่ะ
คุณ
ค่ะว่าไงคะ
เอ่อ ผมพอดีว่าผมเพิ่งบินมาที่นี่ครับพอดี
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ครับช่วยช่วยช่วยแนะนำได้ไหมครับ
เหมือนกันเลยอะ
อ้าวคุณเพิ่งมาเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับใช่ อันนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
เอ่อผมผมชื่ออพอลโลครับ
อาฟอลโล
ใช่ครับ
อ๋อได้ค่ะ อยากอยากไปไหนอะไปกับเราก็ได้ค่ะเราก็แบบอยู่คนเดียวเหมือนกัน แบบเปลี่ยว
เออผมก็เปรียวๆเหมือนกันเลย
ๆงั้นงั้นไปฮะฮะ
โชคอืมโชคชะตาพายเราบังเอิญมาเจอกันหรือเปล่าครับเนี่ย
สงสัยจะใช่แล้วไม่ถามชื่อเลยเหรอคะหึ
เอ่อคุณผู้หญิงชื่ออะไรล่ะครับ
<laughs> ชื่อเชอรี่ครับ
อุ้ย ชื่อคุณดูหวานจังเลย
เชอรี่โสดด้วยนะ
อุ้ย
โปรโมทก่อน
ผมก็โสดเหมือนกันนะดิ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ก็คุณเพิ่งมานี่ก็ต้องโสดสิ
เอ้า คุณไม่รู้เหรอว่าผมอาจจะมาจากที่อื่นผมอาจจะมีแฟนก็ได้
อ้าวแล้วคุณมีเหรอ
ไม่มีครับแต่ผมบอกให้ว่าโสดไง
อ๋อโสดมากไหมคะ
อุ้ย อยู่ที่คนถามครับเรื่องเนี้ย
หึ
เฮ้ยเปล่าครับผมคิดในใจดังไปหน่อย
ไปค่ะไปหึ
แต่แต่ผมไม่มีรถนะคุณ
ไม่เชอมี
ใช่หรอ
เชอมีแค่ปักกี้
ผมเป็นนักแข่งครับอยู่อีกประเทศหนึ่งเป็นคนที่ขับรถ ตึงมาก
นัก นักแข่งอะไรเหรอคะ
เจอกันโรเบิร์ต
นักแข่งเอฟวันครับเจอกันครับพี่ป้าง
อ้าวชื่ออะไรกันแน่นี่
ไม่เออมันเป็นชื่อในวงการครับโรเบิร์ตอะ
อ๋อ แล้วเชอเรียกคุณว่าชื่อเอออะไรเดียโรเบิร์ตเหรอหรือว่า
เออเรียกโรเบิร์ตก็ได้ครับแต่ถ้าเรียกโรเบิร์ตไม่ถนัดเรียกทีรักก็ได้นะ
<coughs> ครับที่รัก
ไอ้กูล็อกรถทำไมอ่ะ
ไม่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 ผมไม่ได้
มึงจะล็อกรถทำไมครับไอ้เหี้ย
ไม่พี่โห จะไม่รู้เรื่อง
ไปเร็วขึ้นมาเร็วเดี๋ยวขับเอง
ให้ผมขับหรือคุณขับ
งั้นคุณขับแหละพาพาเชอไปตัดผมหน่อยสิ
ใช่ครับ
อันนี้มาคนเดียวเหรอคะ
เออใช่ครับพอดีว่า ผมมา พักผ่อนอ่ะ
พักผ่อน
ที่นู่นใช่ที่นู่นวีซ่าเขายังไม่อนุญาตให้เข้าครับ
อ๋อ คุณเป็นต่างด้าวเหรอ
ตอนนี้น่าจะใช่ครับ
อยากอยากช่วยเชอทำงานปะ
โอ้ผมถนัดเลยเรื่องนี้กับการทำงาน
จริงเหรอ อันนี้คืออะไรคะดิฟเหรอ
อ๋อสะดุดสะดุดเมื่อกี้นิดหน่อยครับคุณเห็นแมวว่าเมื่อกี้แมวข้ามถนนผมไม่อยากชน
อ๋อไม่เห็นเต็มสักตัว
เอาใช่เหรอแย่จังผมสงสารน้องไง
แล้วแล้วคุณจะมาอยู่ที่นี่นานไหมคะ
อยู่ที่นี่นานไหมอืมประเทศผมยังไม่ให้บินเข้าดิก็อยู่จนกว่าประเทศผมจะให้บินเข้าอ่ะ ผมอยู่เรื่อยๆแต่คุณอยู่ที่นี่ประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อุ้ย ช่วงนี้เหรอคะช่วงนี้ก็จะ
ใช่ครับ
มีมีเข้ามาบ้างอ่ะคุณ
เอาเราเข้ามาบ้างแสดงว่าคุณไม่ได้อยู่ที่นี่ประจำมาดิ
ใช่ใช่ก็จะแบบเข้ามาก็ตอนกลางวันอย่างเงี้ยตอนเย็น
อ่า แล้วคุณอยู่ที่ไหนครับ
ปกติอยู่ประเทศต่อยครับ
ประเทศต่อย คุณเป็นสาว boxing เหรอ
<laughs> นิดนึง
สวัสดีครับสวยๆ
สวัสดีค่ะสุดหล่อ
พอเป็นหนุ่ม ผมเนาะพอพอเป็นหนุ่ม boxing ได้ไหม
ไม่ได้อ่ะคุณต้องอมใหม่ด้วยคุณก็
โอ้ไม่กว่านี้เหรอ
คุณก็เจาะลึกไป <laughs> เจาะลึกไป
อันนี้คืองานอะไรครับเนี่ย
เก็บสาหร่ายค่ะเก็บเลยเก็บเลย <coughs> ค่อยๆเก็บนะคะระวังเลอะมือ
สงสัยผมต้องใส่ถุงมือแล้วแหละเดี๋ยวเลอะมือ
ใช่สิ
คุณผมผมผมไม่มีบัตรทำงาน
อ้าวจริงปะเนี่ย
จริง
อ๋อเออลืมไปไปไปเธอลืมพาไปซื้อไปคุณไปร้านค้าก่อนเลยขอโทษขอโทษขอโทษ
ปกติที่นู่นผมจะมีความพร้อมไงในการเตรียมพวกขวานอะไรพวกเนี้ยใครชวนไปไหนผมก็พร้อมในพร้อมในรถเสมอเลยเออประเทศผมมันต้องแบบว่ามีอุปกรณ์ในการไอ้นี่ครับในการทำงานไงซึ่งผมเก็บไว้ในรถเสมอไง
ขวานเอาไปทำไมอ่ะ
ใครชวนทำงานผมก็พร้อมเสมอเพราะว่าผมคือคนที่ขยันมาก
อ๋อ ทำไมคุณขี้โม้จังเลยล่ะคะ
เนี่ยคุณไม่เชื่อผมไง
ก็เนี่ยก็คุณไม่น่าเชื่อถือ
ถามน้องๆผมได้เลยว่าผมขยันจริงๆนะ
อืมแล้วน้องคุณคือใครบ้างอะคะก็ไม่รู้จัก
เออแต่น้องผมไม่ได้มาที่นี่อะดิ
อ๋อแล้วคุณมาคนเดียวเหรอคะ
ใช่ครับผมบินเดี่ยวมาเลย
บินเดี่ยวเลยไง
ใช่ มาไตหาหัวจามครับทำหาหัวใจอ่ะ
อือหือแล้วสนใจอยากเป็นคู่กับเชอหรือเปล่า
อืม ผมว่าตอนนี้ก็เจอแล้วนะเนี่ย
เอ้ยใช่หรอทำไมคุณใจง่ายจังเลยอะ
หญิงคนเมื่อกี้ที่เก็บสาหร่ายอยู่อะ
มาถึงเชอใช่ไหมล่ะ
เหรอ ผมบอกก็รู้ดิคุณ
เอาก็มันก็ไม่เชอคนเดียวไหมทำไมอะคุณหลายใจใช่ปะฮะ
โอ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้จะสื่ออย่างนั้น
ได้ได้คุณหลายใจคุณเลอบท
อย่าพึ่งก็มีผู้หญิงเก็บสาหร่ายอยู่คนเดียวไง
ง้อง้อ ง้อก่อน
อ่ะอ่ะคุณอ่ะฟังนะ
ง้อก่อนง้อก่อนเร็ว
เมื่อกี้ที่เก็บสาหร่ายก็มีมีมีคุณอยู่คนเดียวผมจะให้พูดถึงใครอีกอ่ะก็มีแต่คุณหรือเปล่า
ๆอือฮึ ไหนไหนจุ๊บก่อนเร็ว
จุ๊บแบบว่าจุ๊บมั่วได้วยเหรอ
อือฮึจุ๊บมั่ว
เอาดี
อือฮึไม่งั้นเธอไม่หายงอนนะเอาดิอะลงด้วยลง
ขอโทษนะครับคุณเชอร์จุ๊บมั่ว หายงอนยังหายงอนยังคะ
อ่ะ หาย หายแล้วหายแล้ว มีตังค์ปะเนี่ย
ผมต้องซื้ออะไรนะ
ซื้อซื้อซื้อบัตรทำงานครับ <coughs> บัตรทำงานแล้วก็ซื้อสบู่ไม่ให้ตัวก็ได้
ผมมีสามร้อยอะคุณ
จริงปะเนี่ยมาหน่อยเชอเป
ใช่
เป็นไงไปหนุ่ม
ผมดูก่อนเผื่อผมมีในธนาคาร ให้คุณเปย์ผมเลยเหรอ
อ่ะงั้นงั้นไม่เปละขี้เกียจเปละ
อ่ะ
ซื้อบัตรทำงานแล้วก็ซื้อน้ำส้ม แล้วก็ซื้อมาม่า อย่างละสามชุดอะสามอันอะ
ซื้อสบู่ไหมครับ
ซื้อครับซื้อสบู่ มาสักสองก้อนก็ได้ <laughs> ไม่ปอคุณผู้ชาย
ดีครับ
ดีครับ
ทักคัดดิทักคัดดิไอ้เหี้ยดีครับอะไรอ่ะ
ทักคัดได้ป่ะครับเนี่ย
เออขออนุญาตทักคัดหน่อยได้ไหมครับ
เบบี้วัตซับเห็นเธอแล้วใจใจมันติดตักอะ
อืม
ทักคัด
อยากเล่นครับอยากเล่น
นั่นเอาแล้วไง
เฮ้ยเบบี้วัตซับด้วย
ลองไม่เป็นอะ
ชื่ออะไรครับ
ลืมว่าเหรอ
เออ
อืมลืมว่าเหรอคะ
คณะ
ชื่อเชอรี่ครับ จำไม่ได้เหรอ
จำได้ครับ
ฟอร์มเก่งจริงแน่นอนนี่
อยากเล่นเฉยๆครับแต่เล่นเพื่อให้ให้ตกใจเล่นครับ
อุ้ย ตกกระจุยจังเลย
ทำอะไรครับเนี่ยคุณเฮอรี่ไม่มากับตำรวจแล้วเหรอครับ
อ๋อไม่ได้มาแล้วค่ะเขาหายไปละ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับใช่
ตำรวจหักอกมาเหรอครับ
บ้า ไม่ไม่ไม่ได้หักองค์ครับคือเชอไม่ค่อยได้เข้ามาไง
คือแค่ไม่ได้เข้ามาเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
แต่ก็ยังแต่ถ้าเจอกันก็ยังคุยกันอยู่หรือเปล่า
อ๋อไม่ได้คุยครับไม่ได้คุย
แล้วแล้วคุยกับใครอยู่ครับเนี่ย
ฮะ
คุยกับใครอยู่ครับ
คุยกับหมาป่าอยู่เนี่ย
เฮ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้ชื่อชื่ออะไรนะเชอลืมละ
ชื่อบลูเบอร์รี่ครับ
ไม่ใช่มั้ง
ชื่อมาดีครับชื่อมาดี
อ๋อคุณมาดี
เดี๋ยวมาไปร้านอากาศก่อน
ยังจำชื่อเราไม่เห็นได้เลย
จำได้จำเสียงได้ <laughs> โทษโทษ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยคุณมาดี
ครับ
มีมีคนอยากได้เบอร์คุณอะ
ใครครับ
ไม่ไม่บอกได้ปะ
อ้าว
คุณให้ให้ให้ได้ไหมอะ
เพศเพศอะไรครับเพศไหน
เพศหญิงดีรออะไรแล้ว
เฮ้ยเวอร์ไปเปล่า
ไม่เวอร์ไม่เวอร์ขอขอได้ไหมคะขอได้ไหม
ขอได้ครับ
มาจัดมาเลย
ตัวละแสนเนี่ยเลยเหรอ
โอ้ยหำจริง
อยากเล่นครับอยากเล่น
ครับ ขอบคุณครับไปละ
ครับ ไปก็ไป
เอ้า
ถ้าผมก็ไปเหมือนกันครับผมจะไปรีลอด
ครับเจอกันครับ
ผมจะถล่มละเจอกันครับคุณเชอรี่
ครับคุณมาตี
ครับคุณเชอรี่
ครับ
อย่าให้เห็นอยู่กับตำรวจอีกนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งกันแล้วไปเร็วคุณโรเบิร์ต
ไม่ค่อยชอบอยู่เลยตำรวจอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะเขาทำทำอะไรให้คุณหรือเปล่า
แล้วก็เขาอยู่ใกล้คุณนะครับก็เลยไม่ค่อยชอบ
อ๋อ สเต็ปขอเบอร์หนุ่มอ่ะเอาดีเอาดี สเต็ปขอเบอร์หนุ่มบอกว่า มีคนฝากขอแต่เปล่าค่ะเชอขอเอง ไม่เราต้องแบบให้เกียรติคุณโรเบิร์ตนิดนึงทุกคนใช่ไหม
คุณก็อยู่คุณมาประเทศนี้เวลานี้ตลอดเลยเหรอครับ
ใช่ครับจะมาแค่ช่วงกลางวันค่ะเฮ้ยคุณมารีเขาปั่นดีอ่ะ งั้น หลงเถียงว่ะโทรโทรโทรไปแกล้งเขาดีปะโทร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 ใหม่โทรใหม่โทรใหม่โทรใหม่ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยิน
ว่าไงครับคุณเชอรี่
ได้ รู้ได้ไงอ่ะ
อืม
รู้ได้ไงอ่ะ
อะไรนะครับ
รู้ได้ยังไงคะ
ไม่ได้ยินเลยครับไม่ได้ยินเลย
ฮัลโหลรู้รู้ได้ยังไง
รู้ครับ
รู้ได้ไง
รู้แล้วกันรู้แต่คุณบอกแล้ว
บอก
ว่ามีว่ามีคนขอเบอร์ หัวเราะอะไรครับ
เปล่าครับ
ตลกเลยไง
ฮะ ทำไมอ่ะคุณรู้ทันเหรออยู่อยู่ไหนคะอยู่ไหนคะ
นะครับ อยู่อยู่บ้านครับ
บ้านที่ไหนอะบ้านคุณเหรอ
ในห้องครับห้องนอนครับ
ทำอะไรคะนอนเหรอ
ไม่มีคนส่งนอนแล้วครับเนี่ย
ส่งนอนนอนคนเดียว
เอาฝันดีก่อนนอนเลยครับ
นอนนอนคนเดียวเหงาไหมคะ
ดูครับ
อะไรนะ
นอนปกติไม่ค่อยนอนคนเดียวครับนอนกับเพื่อนเพื่อนในแก๊ง
อ๋อ
อยากนอนคนเดียวอยู่ครับ
อ๋อไม่
อยากมีห้องส่วนตัวครับ
ไม่ไม่เบื่อเหรอคะ นอนกับเพื่อนๆอย่างเดียวอะ
ครับเบื่อ เบื่อมากเลย
อ๋อ อ๋อ
เบื่อมากเลยครับโคตรเบื่อ
ถถาม ถามไม่ใช่ครับไม่มีอะไรหรอก
ได้โอเค
เราเล่นเราเล่น
ทำอะไรครับอยู่กับตำรวจอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้คุยตั้งนานแล้ว
โม้เลยเลย
อะไรนะไม่ได้โม้เพราะว่าเชอไม่ค่อยได้เข้ามาฟาร์มฟาร์มคนเดียวทุกวัน
ใครครับเมื่อกี้ใคร
เมื่อกี้โรเบิร์ตครับเป็นเพื่อน
จริงหรือเปล่า
จริงครับมามามาถามได้มาถามได้
ครับอยู่ไหน
อะไรนะ
อยู่ไหนครับ
อยู่สาหร่ายครับกำลังไอ้นี่ทำงานรอบเมือง
ฮะ โอเคครับทำงานเสร็จก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยถาม
ได้ครับได้งั้นแค่นี้
ไม่ใช่เพื่อนเราว่าไม่ใช่เพื่อนละ
ฮะทำไม
ไอ้ผมเดียวกันด้วย
บ้าเป็นเพื่อนจริง
แฟนกันแน่เลย
ๆบ้ามั้งเพิ่งมาไม่กี่วันเองมีแฟนได้ยังไงทำไมหรอคุณจะจีบเราเหรอ
เจอกันนานยังครับเจอกันนานยัง
เจอใครคะ
คนเมื่อกี้ไงครับคนเมื่อกี้
อ๋อเพิ่งเจอเมื่อกี้นี้เลยเขาเพิ่งมาวันนี้เหมือนกันครับ
เขาเขาเขาหาแบบไหนครับเนี่ย
ก็แบบว่า
เปล่า
พูดเล่น
เพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอนเพื่อนแบบไหนดมหัวแล้วบอกหอมครับคุณ
เพื่อนแบบไหนอ๋อ เพื่อนเล่นไงคุณ
อันนี้คือคุยแชทไม่ถนัดเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นคนชอบโทรคุยมากกว่า <coughs> เขินว่า ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน